สาวสวยหน้าใสที่กำลังไลฟ์สดขายของหนุ่มหล่อกล้ามโตที่กำลังเต้นโชว์ใน TikTok เบื้องหลัง พวกเขาอาจจะเป็นทหารไซเบอร์ ในสงครามรูปแบบใหม่ ที่รับงานมาเพื่อปั่นหัว ปลุกระดมความเกลียดชัง และใช้น้ำลายพ่นพิษใส่ประเทศไทย ใช่ครับคุณผู้ฟัง ในยุคที่ระบอบการปกครองของเพื่อนบ้านเรากำลังล้มเหลวทุกมิติ เศรษฐกิจพัง ประชาชนสิ้นหวัง ชนชั้นนำถูกโลกตะวันตกไล่เช็คบิล เมื่อพวกเขาไม่สามารถสู้กับเรา หรือใครในโลกแห่งความเป็นจริงได้อีกต่อไป สิ่งที่พวกเขาทำก็คือ ลากสงครามลงมาสู่โลกออนไลน์ครับ และอาวุธที่พวกเขาเลือกใช้ในสงครามครั้งนี้ มันไม่ใช่ปืนหรือรถถัง แต่มันคือบุคคลที่เราคาดไม่ถึง คือคนที่ลูกหลานของเราอาจจะกำลังกดติดตาม กดหัวใจให้อยู่ทุกวัน นั่นคือเน็ตไอดอลหรืออินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชานั่นเอง ณ วินาทีนี้ได้เกิดขบวนการที่มีการจัดตั้งอย่างเป็นระบบ ใช้เน็ตไอดอลที่มีผู้ติดตามหลักแสนหลักล้านเหล่านี้ เป็นกระบอกเสียงในการปล่อยข่าวปลอมหรือ Fake News และข้อมูลบิดเบือนโจมตีประเทศไทยอย่างหนักหน่วงและต่อเนื่อง ชนิดที่เรียกว่ากัดไม่ปล่อย พวกเขาไม่ได้ทำกันเล่น ๆ นะครับ แต่มันคือปฏิบัติการข่าวสาร หรือ Information Operation I O ที่มีเป้าหมายชัดเจน คือการสร้างความเกลียดชังระหว่างคนสองชาติ ทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวโลก และที่สำคัญที่สุด คือการเบี่ยงเบนความสนใจของคนในชาติของเขาเอง ให้หันมาเกลียดศัตรูนอกบ้าน แทนที่จะเกลียดรัฐบาลที่ไร้ความสามารถของตัวเอง วันนี้เราจะมาผ่าตัดขบวนการนี้กันให้เห็นถึงเส้นเลือดข้างในกันว่า ใครคือผู้บงการ พวกเขาใช้วิธีการอะไรบ้าง และเราคนไทยจะป้องกันตัวเองจากกระสุนดิจิตอลที่มองไม่เห็นเหล่านี้ได้อย่างไร ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเน็ตไอดอลถึงกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังนัก คำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะในกัมพูชา พวกเขาเชื่อเน็ตไอดอลมากกว่าเชื่อสื่อของรัฐบาล สื่อของรัฐบาลมันน่าเบื่อครับ มีแต่ภาพผู้นำไปตัดริบบิ้น มีแต่การโฆษณาชวนเชื่อซ้ำๆซากๆ แต่เน็ตไอดอลล่ะ พวกเขาดูเข้าถึงง่าย เป็นกันเอง ดูเหมือนเพื่อน เหมือนพี่ เหมือนน้อง เมื่อเน็ตไอดอลที่พวกเขาชื่นชอบออกมาพูดอะไร พวกเขาก็พร้อมที่จะเชื่ออย่างสนิทใจ โดยไม่จำเป็นต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงใด ๆ และผู้บงการที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งหน่วยข่าวกรองด้านไซเบอร์ของไทยเชื่อว่า เป็นหน่วยงานพิเศษที่จัดตั้งโดยรัฐบาลกัมพูชา ก็รู้ถึงจุดอ่อนข้อนี้ดี พวกเขาจึงได้ริเริ่มปฏิบัติการล้างสมองผ่านคนของประชาชนขึ้นมา จากการที่ทีมข่าวของเราได้ติดตามและแกะรอยพฤติกรรมของเน็ตไอดอลกลุ่มนี้มาสักพักใหญ่แล้ว เราสามารถถอดรหัสขั้นตอนการทำงานของขบวนการนี้ออกมาเป็น สี่ ขั้นตอนหลักๆ ที่ทำซ้ำๆจนกลายเป็นรูปแบบครับ ขั้นที่ หนึ่ง คัดเลือกและซื้อตัว พวกเขาไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้านะครับ แต่มีการล็อกเป้าเน็ตไอดอลที่มีคุณสมบัติตามที่ต้องการ ต้องมีผู้ติดตามจำนวนมาก ยิ่งเยอะยิ่งดี เพื่อให้ข่าวปลอมกระจายไปในวงกว้างอย่างรวดเร็ว ต้องมีภาพลักษณ์ชาตินิยม เน็ตไอดอลที่ชอบโพสต์เรื่องประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม หรือแสดงความรักชาติอยู่แล้ว จะถูกทามทามเป็นกลุ่มแรกๆ เพราะการโจมตีไทยจะดูเนียนและดูเหมือนมาจาก inner จริง ๆ อาจจะมีปัญหาทางการเงิน เน็ตไอดอลบางคนที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ก็อาจจะถูกซื้อตัวได้ง่าย ๆ ด้วยเงิน สิ่งของ หรือสิทธิประโยชน์บางอย่างจากภาครัฐ ซึ่งเมื่อรับงานแล้วก็ต้องทำตามใบสั่งสถานเดียว ขั้นที่ สอง ป้อนบทและสร้างเรื่อง เมื่อได้ตัวนักแสดงมาแล้ว ผู้กำกับที่อยู่เบื้องหลังก็จะเริ่มป้อนบทให้ครับ ซึ่งเนื้อหาที่ใช้โจมตีประเทศไทย จะวนเวียนอยู่ไม่กี่เรื่อง แต่เป็นเรื่องที่จุดติดได้ง่าย และกระทบใจคนเขมรที่สุด เคลมดะ ปล้นประวัติศาสตร์ นี่คือไม้ตายที่ใช้บ่อยที่สุด โขนไม่ใช่ของไทย แต่เป็นของเขมร มวยไทยลอกเลียนแบบมาจากโบกาตอ เกาะกูดคือดินแดนของกัมพูชา ล่าสุดไปถึงขั้นที่บอกว่า ต้มยำกุ้งก็มีต้นกำเนิดมาจากกัมพูชาด้วย เฮ้อ ไม่รู้อะไรที่เป็นของไทยบ้างและตอนนี้ การโจมตีแบบนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างปมด้อยให้คนของเขา และสร้างความรู้สึกว่าไทยคือหัวขโมยที่ปล้นมรดกของชาติเราไป กุเรื่องสร้างความโหดร้าย สร้างเรื่องราวเท็จว่า แรงงานเขมรถูกนายจ้างคนไทยทารุณกรรม โดยเอารูปเก่าๆ หรือรูปจากอุบัติเหตุมาประกอบเรื่อง กุข่าวว่าทหารไทยยิงชาวประมงเขมรที่น่าสงสารทิ้งอย่างเลือดเย็น ทั้งๆที่ความจริงอาจจะเป็นเรือที่ล้ำน่านน้ำเข้ามา และมีพฤติกรรมน่าสงสัย ปล่อยข่าวลือว่าตำรวจไทยตั้งด่านรีดไถเงินแรงงานเขมร เพื่อสร้างภาพว่าเจ้าหน้าที่รัฐของเราเป็นโจรในเครื่องแบบ ปล่อยข่าวทำลายเศรษฐกิจ อย่าไปเที่ยวเมืองไทย คนไทยเหยียดคนเขมร อาหารสตรีทฟู้ดในกรุงเทพสกปรก กินแล้วท้องร่วง มีโรคระบาดสายพันธุ์ใหม่ที่ภูเก็ต แต่รัฐบาลไทยปิดข่าว ทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเพื่อทุบอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศเรานั่นเอง ขั้นที่ สาม เปิดฉากโจมตีและขยายผล เมื่อได้บทมาแล้ว เน็ตไอดอลก็จะเริ่มไลฟ์สด หรือโพสต์คลิปโจมตีประเทศไทยตามใบสั่ง แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ ทันทีที่คลิปถูกโพสต์ จะมีกองทัพอวตารหรือบัญชีผู้ใช้ปลอม หรือ bots and trolls จำนวนมหาศาล เข้ามาถล่มกดไลค์ คอมเมนต์สนับสนุน และแชร์ต่อๆกันไปในเพจชาตินิยมต่างๆ เพื่อปั่นให้คลิปนั้นเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน ในขณะเดียวกัน กองทัพอวตารนี้ก็จะเข้าไปถล่มหรือ report คอมเมนต์ของคนที่พยายามจะเข้าไปแสดงเหตุผลหรือหลักฐานโต้แย้งทำให้คนเหล่านั้นถูกปิดกั้นการมองเห็น หรือถูกทัวร์ลงจนต้องยอมถอย มันคือการสร้างห้องเสียงสะท้อนที่มีแต่เสียงของฝ่ายตัวเอง ดังกระหึ่มอยู่นั่นเอง และเมื่อรัฐบาลไทยยื่นประท้วงไปอย่างเป็นทางการคำตอบที่ได้จากรัฐบาลกัมพูชาก็จะเป็นเหมือนแผ่นเสียงตกร่องเสมอ เราไม่ทราบเรื่อง นั่นเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของประชาชน เราให้เสรีภาพในการแสดงออก เห็นไหมครับ มันคือแผนที่แยบยลที่รัฐบาลสามารถลอยตัวอยู่เหนือปัญหา และปล่อยให้ประชาชนที่ถูกจัดตั้งมาตีกับประชาชนไปเรื่อยๆ โดยที่ตัวเองไม่ต้องเปลืองตัวเลยแม้แต่น้อย
หลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่สงครามน้ำลายในอินเทอร์เน็ต จะไปซีเรียสอะไรกันนักหนา จะบอกให้นะครับว่า คุณคิดผิดอย่างมหันต์เพราะความเกลียดชังที่ถูกเพาะเชื้อในโลกออนไลน์ มันกำลังล้นทะลักออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้วครับ หนึ่ง. พิษต่อคนไทยในกัมพูชา มีรายงานว่านักท่องเที่ยวและนักธุรกิจชาวไทยที่อยู่ในกัมพูชา เริ่มถูกมองด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรมากขึ้น บางคนถูกตะโกนด่าทอ ถูกปฏิเสธการบริการ หรือแม้กระทั่งถูกข่มขู่ ความปลอดภัยของคนของเราในบ้านของเขากำลังลดน้อยลงทุกวัน สอง. พิษต่อคนเขมรในประเทศไทย ในทางกลับกัน เมื่อคนไทยเสพข่าวปลอมที่ถูกปั่นมามากๆเข้า ก็เริ่มเกิดอาคติและความรังเกียจต่อแรงงานชาวกัมพูชา ที่เข้ามาทำงานในบ้านเราอย่างสุจริต จากที่เคยเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน ก็อาจจะกลายเป็นความหวาดระแวง สุดท้ายแล้ว คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือ คนตัวเล็กตัวน้อยที่ทำมาหากินสุจริตนี่แหละครับ สาม. กำแพงแห่งความเกลียดชังที่มองไม่เห็น และที่ร้ายแรงที่สุดก็คือ การสร้างบาดแผลทางใจให้กับคนรุ่นใหม่ของทั้งสองประเทศ เด็กๆ ชาวกัมพูชาที่เติบโตขึ้นมา โดยเสพข้อมูลว่าไทยคือศัตรู ไทยคือหัวขโมย พวกเขาจะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่เกลียดประเทศไทย โดยไม่มีเหตุผล มันคือการวางยาพิษอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ซึ่งกำแพงแห่งความเกลียดชังนี้ มันอาจจะทนทานและทำลายได้ยากยิ่งกว่ากำแพงคอนกรีตใดๆในโลกซะอีกครับคุณผู้ฟัง เรามาสรุปภาพรวมของสงครามไซเบอร์ที่น่ารังเกียจนี้กันอีกครั้งนะครับ ปรากฏการณ์เกิดขบวนการที่มีการจัดตั้งอย่างเป็นระบบ ใช้เน็ตไอดอลชาวกัมพูชาเป็นเครื่องมือในการปล่อยข่าวปลอม และข้อมูลบิดเบือนเพื่อโจมตีประเทศไทยโดยเฉพาะ เป้าหมาย เพื่อปลุกระดมกระแสชาตินิยม สร้างความเกลียดชังต่อประเทศไทย และที่สำคัญก็คือ การเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชน ให้พ้นไปจากความล้มเหลวในการบริหารประเทศของรัฐบาลตัวเอง วิธีการใช้วิธีการแบบ IO ครบวงจร ตั้งแต่การซื้อตัวอินฟลูเอนเซอร์ การป้อนบทที่เน้นการเคลมประวัติศาสตร์ และกุเรื่องโหดร้าย และใช้กองทัพอวตารในการขยายผลและกำจัดความเห็นต่าง ผลกระทบไม่ใช่แค่สงครามน้ำลาย แต่ความเกลียดชังในโลกออนไลน์กำลังแปลเปลี่ยนเป็นความขัดแย้งในโลกจริง เป็นอันตรายต่อคนไทยในกัมพูชา และกำลังสร้างกำแพงแห่งความเกลียดชัง ระหว่างคนรุ่นใหม่ของทั้งสองชาติ นี่คือยุทธวิธีของคนขี้ขลาดครับคุณผู้ฟัง ที่ไม่กล้าสู้กันซึ่งซึ่งหน้า แต่กลับใช้วิธีสกปรกด้วยการลอบกัดจากข้างหลังในโลกออนไลน์ มันน่าสมเพชสิ้นดี สุดท้ายนี้ ผมอยากจะฝากถึงคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ สงครามในยุคนี้ กระสุนที่อันตรายที่สุดไม่ได้ทำจากดินปืน แต่ทำจากความเกลียดชังที่ถูกปั่นขึ้นในโลกออนไลน์ ศัตรูที่แท้จริงของเราอาจไม่ใช่เน็ตไอดอลหน้าใสคนนั้น แต่คือความไม่รู้และอคติในใจของเราเอง ที่พร้อมจะกดไลค์กดแชร์เรื่องราวที่เป็นพิษโดยไม่ไตร่ตรอง วิธีการรับมือที่ดีที่สุดไม่ใช่การลดตัวลงไปด่าทอกกลับด้วยภาษาที่ต่ำทราม แต่เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางปัญญาให้กับตัวเองและคนรอบข้าง เห็นอะไรที่มันดูแปลกๆ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งแชร์ แต่จงฉุกคิดและตรวจสอบก่อน อย่าให้ข่าวปลอมจากบ้านเขา มาเผาความจริงในบ้านเราได้ ผมอยากจะถามคุณผู้ฟังว่า คุณเคยเจอข่าวปลอมโจมตีประเทศไทยในลักษณะนี้บ้างไหม และคุณมีวิธีรับมือกับมันอย่างไร เราจะสร้างกรอบป้องกันทางไซเบอร์ให้กับสังคมไทยที่แข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ และช่วยกันแชร์เรื่องราวการเปิดโปงครั้งนี้ออกไปให้มากที่สุด เพื่อเป็นวัคซีนให้กับเพื่อนๆและครอบครัวของเรา ให้รู้เท่าทันสงครามรูปแบบใหม่ และช่วยกันปกป้องประเทศของเราจากการรุกรานที่มองไม่เห็นนี้ ด้วยสติปัญญาของเราทุกคนครับ